งให้เฮาได้ แม่นนับถือให้เฮาได้ แม่นนับถือ
เก้าเก้าเก้า
น้อง
ไอ้พ่นเอาไอ้ครบเก้าเอาไอ้ครบเก้าองค์เลยนี่หน่อยหาใส่โต๊ะเอา ครบไปครบเก้าไป
ลันนา
เอาอีกตัวนึงเออ
แล้วคุณแม่เอ๋ยเมื่อนี้ได้เลิกแม่งเป็นวันแห่งมงคล เกิดมาโดนแต่คนเฮาหากบ่ท่านน้องหวนนู พระมหากิตติพิพระมหากิตติคมสิริปัญโยเจ้าคณะตำบลมหาชัย เจ้าอาวาสวัดสว่างโพชัย เกิดมาได้หลายปีนอขังหลวงหลวงช้างตาโศกไห้อาศัยต้นทุมพระธรรม เพิ่นนั่นเกิดวันที่4 พฤษภาคมอายุท่านหลวงลาม45 ปีพอดี ก็เป็นสีแก่ศรัทธาปุญญาเฮานะเจ้าบ้าน แล้วสาธุการย่อมือน้อม ขอไว้พร ถวายทาน สาธุเรื่องเวลาการข้างหน้าให้สุขยิ่งยิ่งกว่าไผ ขอให้ได้สมณศักดิ์ขอให้ได้สมณศักดิ์ใหญ่ลือทางเป็นมหาปริญญา เอกตีโทเก่าแล้วขอให้พระคุณเจ้ามีความสุขนั่นยิ่งลำลำยิ่ง แล้วผู้ชายยักพวกพ่อแม่พี่น้องได้มาต้นดอกเพิ่งบุญ เอ้ย นี่ละน้องเพิ่นว่าชาตินาคุณเพิ่นเคยแต่งแฝงกุศลผลพลาสินทานจังได้นำมาปักนี้เป็นผู้มี บารมีกว้างคนดังกวางได้หุ่มหอสาธุเด้อข้าย่อมือใส่เก่าหวยพอในอยู่เย็น แล้วก็อย่าเห็นเล่นอย่าต้องควงหัวบองหรือเสนียดเบียดจะมังขันอยู่ไกล ให้ไกลเว้นดอกห่างหาย อันคนเฮาทุกๆค่ายได้มาเพิ่งสมทานเด้อทานเอ้ย สาธุการย่อโลกาทุรีวันยินบารมีให้สูงยิ่งบารมีให้สูงล้ำในทางธรรมอย่าได้ ลอย สังเวียนนางขอบูชาขันบ่น้อย ขอบูชาขันบ่น้อยได้มาพึ่งเอ้ย แม่นเพิ่งบุญได้มาพึ่ง แม่น เพิ่งบุญและคุณล้น ให้ทรงนำหนอคุณธรรม โอ้ยน้องเอ้ยละนา